啊，ชิโนโกมาก็要，多少啊？บ้า
โอ้ โอ้ เอาอยู่นี่อ่านนี่อ่านนี่ เอานี่อ่าน น้องไปอัดอ่านเอาเนี่ย เอาไปบ่าเดียว ลุกขึ้นมา สบู่ล้างหน้าเขา
啊，
สบู่ล้างหน้าเขา
哦，这呢？
สบู่ล้างหน้าขาว
哦哦哦哦哦，
สกัดจากใบยาสูบ
嗯，
สกัดจากใบยาสูบ
哎，这呢？
สกัดจากใบยาสูบ
哦，มีหลายจุบ่
ไปไหล
มีอะไรบ่
ไหลเลย
哦，多这个，哎，哦。
ฮะ เอาฮอนบ่ ฮะอาหารบ่ ฮะเอาฮอนบ่
โอ้ยเยี่ยมน้ำ ครึ่งไว้อยู่โอ้เต็มตีนเลย
ไปกันเนี่ย
啊，ชิโนโกมาก็要多少啊？บ้า โอ้เจ้า ขอชมซิวซีโรคนะ มึงก็ไปนะแม่โอ้ย มึงไม่ไป เอาแบบที่เตรียมกันมา กูยอมแล้วพอแล้ว พอแล้วกูคันคายเหลือเกิน มีอะไรมาแก้คันไหมหน้าดำหมดแล้ว พอชุบก็สุกระดับ สบู่ BN Herb Soap โอซิมูซุงฮูซุกะ อาดิจิโจบกูดูซุงกูดูซุงกันสุกระโอ้ย ว้า กูจะว่าฟุบ โฮทินมาซินิกา 올린 시니끼누 시니까 하사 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 하.